เอาไหมพี่
อ้าว
อ่าอ่า
อันนี้คือเตาเตาชีวมวลที่เขาทำเผาถ่านให้ใช้ใช้ ทั่วไป จะให้พลังงานความร้อนสูงหน่อย เพราะว่ามันจะเผาควันอีกทีนึง แต่จะมีประโยชน์ในการเผาถ่านชาโคก็คือเอากระป๋องปี๊บเนี่ยเจาะรู ใส่
อืม
นี่เสร็จปุ๊บเศษฟืนเศษไม้ไปแล้วก็ปิดปุ๊บ แล้วก็ปิดให้แน่น แล้วก็ใส่ลงไป
แล้วก็เจาะรูใช่ไหม
มันต้องมีเจาะรูเพื่อให้มันอากาศมันออก แล้วก็ใส่ไม้จุดไฟเผา จนมีแก๊สออกมาแบบด้านนี้ แก๊สด้านนี้ ต้องมีแก๊สเนี่ยแก๊สแก๊สแก๊ส คุณต้องเห็นแก๊ส ต้องมีแก๊สให้เห็น
อืม
เห็นแก๊สป่ะ
ขึ้นปุ๊บปุ๊บ
เห็นไหม
พอเห็นอยู่
อ่าถ้ามีแก๊สปุ๊บ เน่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 มีแก๊สเห็นไหมแก๊สเนี่ยจะขึ้นตามไฟรู้
แต่ตอนเผานี่ตอนเผานี่แล้วคือสามารถทำกับข้าวปกติได้เลย
ได้ได้เราครอบเราครอบทำอีกนี่คือฝาครอบเรา ทำครอบใช้ได้ วางกับทำกับข้าวได้พอมันแห้งถ่านมันแห้ง
อ่าอ่าเดี๋ยวเอาออกให้
นี่คือทาง
อ่า อ่าครีมหน่อยพี่ขี่ครีมครีมครีม
เออระวางหม้อได้ไม่หม้อ
อืม
ไม่เป็นไรนี่คือที่วางหม้อ นี่เสร็จปุ๊บ ทำกับข้าวอะไรเสร็จพอมัน หมดแก๊สแล้ว แก๊สมันหมดแก๊สมันหมดนี้ไฟจุดไม่ติดเราก็เปิดออกมา ก็จะได้ถ่านหนึ่งกระป๋อง ได้ถ่านชาโคอย่างนี้นะครับเนี่ยถ่านชาโค ถ่านหนึ่งกระป๋อง ถ่านที่สมบูรณ์แบบถ่านชาโค ผมมีความ วาววาววาว ใช้ได้ไร้ควัน แต่อย่าลืมนะต้อง
มีความแวววาวนะ
ต้องเจาะรูตรงนี้นะเนี่ย
ไม่ติดมือไม่ติดมือ
เนี่ยมันวาวนะวาวแห้ง
ไม่
อบแห้ง
ไม่มีผงติดมือ
ใช้ได้สารพัดประโยชน์
แห้งสนิท
ทั้งการเกษตร แปรงฟองแปรงฟันก็ได้นะ ฟันขาว โอเคใช้ได้